ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผมอยู่กับผมเอ็กซ์เซนวันนี้ผมจะมาทดลองว่าบังเกอร์เนี่ยมันสามารถ ปกป้องตัวนี้ได้ไหม ใช่ครับสงสัยซึ่ง save เออในที่สุดก็ save ได้ นี่เอาคุณ save เรียกว่า บาง อันนวลแด มาบัง banner อันนี้มัน banner บังเกอร์ เขียนไงวะเนี่ยผมเขียนคำว่า บังเกอร์ไม่เป็นนะผมเขียนเป็น banner กันนะ banner save ไว้ใช่ไหมโอเค อย่างนี้มาทดลองกันเลย ข้อแรกเอาคนมา และก็นี่ว้าย ไป โอเค แล้วก็ได้เวลาจุดระเบิด จะทดลองจากอันแรกแล้วกันไม่แรง เอ สี่ ไม่ เฮ้ยเดี๋ยว ทดลองจากอันนี้ก่อน โอ้ซุป ปั้ง ได้ครับทุกคน ต่อไป ตีนก ฮะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยปังโอเค ไม่ได้ ไม่โดนว่ะ ทีดิ มันก็ตกปัดจริง ปังไม่โดน ต่อไปอันที่แรงที่สุดในหมู่ห้า เอ สี่ แต่ผมต้องไว้ไว้ข้างนอกเพราะบัง บังเกอร์นี้ ปังโอ้โหยังยังบังได้ครับทุกคนต่อไป landmine landmine มัน ระเบิดเลย ก็ประมาณนี้ผมพัดชิ่งไป ตั้ง เฮ้ยไม่น้อยแรง ตัวเนี้ย
พูดคนเดียว
อันนี้ก็คือคืออะไรวะ มันคืออะไรวะดิดิมันต้องใช้อะไรอ่ะ อืม ให้ระเบิดเหรออ๋อ มันคือไฟเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันต้องใช้ตรงนี้จะไปพุ ตั้ง เฮ้ยผมมีไอเดียแล้ว ปังโอเคโอเค เล่นไฟจัง ต่อไปบิวเคลียร์ เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ปังโอ้ บิวเคลียร์ยังกันได้ What the ต่อไปอันนี้มันกันเสียงเลยปัง แรงกว่านิวเคลียร์ก็ยังจะกันได้โอ้ย อ้าว อ้าวตัดคลิปไม่ได้อีกเอาเอาเอาโอเค อันเนี้ยคืออะไรวะ อ๋อต่อไปใกล้ๆเลย ปังอันที่สอง ปัง แล้วก็เนี่ย ทำไมมันมาระเบิดตรงนี้ ต่อไปแถบบัว อันนี้มันไม่ได้เพราะมันเป็นแบบว่าหนาม เราต้องใช้นี้ บังเกอร์ สุดยอดเลย ต่อไปอันนี้แรงขึ้นและมันต้องใช้ไกลๆ ไกลประมาณนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ก็แข็งไว้ด้วยว่ะ อันนี้มันใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้ no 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 ไม่ได้ไม่ได้ no no ใช้ได้ no โอเค แล้วก็ผมจะทำให้มันเป็นนี่โอเค เอามาไว้ตรงนี้เลย โอ้โอ้ย ต้องทำใหม่อีกแล้วอย่าโฆษณานะเว้ย ผมไม่อยากอีโมโดนลิขสิทธิ์อีกนะ ผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์นะ โฆษณาเอ้ย แฮกเกอร์มานี่มานี่ โอเค แล้วก็มานี่เลย ต่อไปเอาเป็น เหรียญสโมเกอร์สปีเกกิ เอามาใช้ อืมนี่มันจะเป็นแบบ ไม่รู้ดิโอ้ทำมาแล้วทำมาแล้ว สะท้อนได้ไหม เอ้ยเหมือนมันสะท้อน เหมือนจะอันนั้นได้อยู่นะ โอเค เอาไปใกล้กันนะ มันก็กันไม่ได้อ่ะโอ้โหสุดยอดเลย ยอดยอดต่อไปแก๊ส ถ้าเป็นแก๊สมันต้องไปไกลหน่อย โอ้โหสีเขียวก็สีเลย ว่าแล้ว ควบคุมได้ปะเนี่ยโอเคควบคุมไม่ได้ let's go เรา
นี่กินมั้ง
นิ้ววุ้ม ว้าโอเคหายไปแล้ว ต่อไปเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้มันจะเป็น เอาไว้ไกลๆเลย ไว้ชี อ้าวอ๋อเป็นระเบิด ทำไมไม่ระเบิดปัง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 โอเคปัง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  ปัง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  โอ้โห โหดจริงนะเนี่ย มันระเบิดหลายรอบเลย พูดดูโหดไปโหดไปโหดไปไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อันสุดท้ายผมเคยลองแล้วมันต้องใจไก่ ไปประมาณนี้เลย ติดเชื้อไหมเนี่ย จะติดเชื้อไหมก็ไม่รู้นะ ลองใกล้ๆกว่านี้ดิ ไม่ไม่ติด
สรุปเปลี่ยนแล้วก็ไม่ติดนะ ต้องให้ช่างเปลี่ยนราง ลองเปลี่ยนของพี่มาตีนี่ก็ไม่ติด
อืมเหม็น
แสดงว่า
อืมก็ดีนะ
ต้องให้ช่างเปลี่ยนรางเนี่ย
ต่อไปปืน
รางช็อต
แม่นะ
โอเค
เออ
พี่เอะใจ
อันต่อไปเป็นอะไรดี
ตา เพราะมันเป็นรางเก่า
กี่ดวง
คลิกกัน
ก็ห้องน้ำห้องเดียวไง
อ๋อห้องเดียว
พี่ตาเขาลองเปลี่ยนที่ตรงห้องที่พี่นอนอ่ะเอาของพี่อ่ะมาทำ
โอ้ย
ยกชุดอ่ะ มัน จำไม่ได้ว่ะเท่าไหร่วะ
สามสี่ร้อยมั้ง
ไม่ถึงร้อยอ่ะ
สามร้อย
เฮ้ย
ร้อยกว่าบาท
มันจะท้ออย่างนี้เลยเหรอ
ฮะร้อยสามสิบใหญ่จำไม่ได้ละ
ไม่ใช่กับเลเซอร์ดิ
ไม่ถึงร้อยหรอก
ก็ซื้อมาเลย
เลเซอร์จัน
ดีไหม
เลยว้าวว้าวว้าวมันมันแปลกว่า
ไม่อยากให้ช่าง ไม่ต้อง ช่างไม่ต้อง
เลย
ดีช่างเลย
ช่างก็ต้องรอพี่ตุ้มไม่นะก็พี่ตุ้มพี่ตุ้มไม่งั้นก็พี่โอ พี่โอจะว่างเมื่อไหร่อ่ะ
แดงแสเลย
มันก็แล้วแต่เขาอีกแหละ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้
ฟังมันเนี่ย
แต่ไอแต่มันก็ไม่ได้สูงเท่าของพี่
อื ม
เออพี่ว่ามันยืนได้
นะ ยืนได้
เออ
แต่แต่ต้องต้องเป็นช่างเปลี่ยนแล้วแหละ
สีแดงก็สีแดงก็สีแดงแล้ว
ไม่ถึง
สีแดงส่วนอะไรไม่เสีย
โอ้ก็ได้
เสียตะทรง ฟันตะแคงเกงตะแคงตะแคงตะแคงเซล
เขาสะดวกเมื่อไหร่แค่นั้นแหละเดี๋ยวพี่ตุ้มมา เราก็ไม่ต้องเร่งเขานะ
อันนี้มันต้องฟิปมันต้องฟิปทำทำฟิปนี่แล้วก็ฟัง
เราก็ไม่รู้หางานเขาอ่ะ แต่ถ้าพี่ตุ้มมา
ว้า
พี่ตุ้มก็ได้
มันมาทาง
ให้มารอพวกนี้ จริง
แม่ก็เกรงใจพี่โอ เออ ลมใหญ่ด้วยมันกลัวเขาไม่เอา
โอเค
ไม่ใช่ไอ้ที่ห้ามไม่เท่าไหร่แล้วกลัวคุณล้ม
เออให้พี่ตุ้มมาแล้วกันไฟอ่ะ
เออเออ งั้นให้พี่ตุ้มซื้อเครื่องมาเลย
นี่แหละ โอ๊ยมันจะถอนอ่ะ
เขามีอยู่อ่ะ
มันจะแบบว่า
เดี๋ยวจะโทร
เพราะว่าต้องดับ
สะท้อน
บอกพี่
แล้วเนาะ
เหรอ
ตุ้มเขาว่า ตกลงพัดลม
ไอ้พัดลมไม่
มันจะสะท้อน
ไม่ต้อง
ต้องละเออ
แค่ตรงนี้อ่ะโอ้
เดี๋ยวรอพี่ตุ้มมาซ่อมไฟเดี๋ยว
ไม่ได้การและ
ลองเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นยกใหม่หมดอะบอกเขา
อ้าว
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
ดีนะดีนะ
what what the feeling
มันมันไม่น่าจะเสียที่ระบบ
ก็จากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ตุ้มเขาก็เช็คเองแหละ
ไม่ใช่
ขอลงท้ายด้วย
ไม่รู้ว่าพัดลมพี่เป็นอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
โอ้เรา
คืออะไรวะ
เป็นลายตั้งขนาดตายังทำได้เลยแต่ว่า ต้องซื้อมา
ฮะ
เออเมียไม่ว่าง
อันนี้อะไรเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวพี่
มันไม่ได้งานยาก
ก็เราจัดการเอง
คืออะไรอ่ะ
เออ
อ่ามาค่ะไม่เดี๋ยวพี่กำลังคิดว่า
อ๋อกระสุน จ้า
พัดลมต่อไป